สวัสดีครับ วันนี้ได้มาพบกันอีกแล้วครับ ในวันศุกร์ สุดสัปดาห์พอดี วันนี้ผมจะมาพูดกับคุณว่า ในแต่ละวันคุณคิดอย่างไรกับตัวเอง ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนมีความสุข คุณก็มีความสุข ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนโชคดี คุณก็โชคดี ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนสำเร็จ คุณก็สำเร็จ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นนะครับ คุณคิดอย่างไรคุณก็เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าคุณคิดว่า คุณเป็นคนมีมิตรมีเพื่อน มีคนสนับสนุน มีคนช่วยเหลือ มีคนช่วยเหลือคุณตลอด ไม่ว่าจะทำงานอะไร ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ มีคนให้กำลังใจ มีคนสนับสนุน มีคนช่วยเหลือ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ คุณก็จะได้รับการสนับสนุนอย่างนั้นจริงๆ เพราะคุณคิดอย่างไร จักรวาลก็จะให้อย่างนั้นแก่คุณอย่างแน่นอนนะครับ คุณคิดดีหรือคิดไม่ดีกับตัวเองก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้น ร่างกายของเรานี้มันทำตามความคิดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณคิดดีไว้ก่อน คิดทางบวกไว้ก่อน อย่าไปคิดทางลบนะครับ คิดทางดีๆไว้ก่อน คิดว่า